โอเค วันนี้ วันหยุด เสาร์อาทิตย์ ไม่รู้จะกินอะไร พอดีเจ๊แหม่มก็อยากกิน After Yum ก็เลยสั่งมา วันนี้เราจะมาลองชิมกัน เมนูวันนี้มีอะไรบ้างเอ่ย นี่นะครับ เป็น หมูสามชั้นทอดกระเทียมนะครับ หน้าตาก็จะแบบนี้ แบบนี้นะครับ เมนูที่สอง คอหมูย่าง ทอดกระเทียม นี่นะฮะ แบบนี้ ชิ้นใหญ่ๆ น่ากินมากเลยครับ เดี๋ยวจะมาชิม นี่ เด็ดแต่ไม่ปลาร้านะครับ ยำหมูยอ ไข่แดงเค็ม ดูไข่แดงนะครับ เป็นลูกเลย ขอกินก่อนนะครับ ใครสนใจเพิ่มคอเลสเตอรอลครับ เขาเป็นรสชาติแบบ กลางๆ แล้วก็ยำจะเป็นรสชาติแบบกลางๆ ไม่ใช่รสจัด ถ้าเป็นคอที่เป็นรสจัด ไม่แนะนำดีกว่า แต่ถ้ากินแบบ อร่อยๆ มันจะกลางๆครับ คนระยองบางคนก็ชอบกินแบบกลางๆนะ ผมว่าใช้ได้ ไม่ต้องกินนะ ถ้ารสจัดอ่ะ ต้องไปพวก เจ๊ปากจัดหรืออะไรพวกนี้ที่ชอบรสจัด แต่ถ้ายำของ After Yum เนี่ยจะเป็นรสกลางๆ รสค่อนข้างไปเบาๆหน่อย กินง่ายนะครับ กินง่าย อันนี้ไม่ปลาร้านะครับ เพราะผมไม่กินปลาร้า อร่อยครับ อร่อย คราวนี้ดูหมูสามชั้นทอดกระเทียมนะฮะ เนื้อหมูสามชั้นค่อนข้างจะ แบบนี้ ดูน่ากินอ่ะ ทอดคือไม่ได้ถึงขนาดแบบว่าดำเป็นตอตะโกอะไรอย่างเงี้ยนะ ทอดแบบกำลังดูดีอ่ะ เวลากินแล้วเนี่ย มันมีความกรอบ ของเนื้อหนังกรอบของเขา แล้วก็แต่ส่วนมันเนี่ย มันไม่ถึงมันที่เรากินแล้วเลี่ยนอะไรขนาดนั้นนะ ผมว่ามันกินได้อยู่ ถ้ากินได้เรื่อยๆรสชาติอร่อยอยู่ อร่อยครับ อร่อย ส่วนอีกเมนูนึงก็จะเป็น คอหมูย่างทอดกระเทียม จะเป็นแบบนี้ แบบนี้ฮะ สุกกำลังดี ไม่ดิบนะฮะ สุกดีครับ รสชาตินะฮะ ก็ไม่มันนะ ก็อร่อยจ้ะอร่อยแล้วครับอร่อยเลย พวกเมนูทอดของ After Yum อ่ะจะค่อนข้างอร่อย แต่เป็นยำอ่ะถ้าคนที่ไม่ชอบกินรสจัด กินได้โอเคแต่ถ้าคนชอบรสจัด ต้องลองร้านที่ร้านอื่นนะครับเพราะรสเขาจะไม่ค่อยจัดจ้านเท่าไหร่ กินแบบยำกำลังพอดีพอดีนะ ก็เมนูก็จะมีแนะนำประมาณนี้แต่ถ้าใครกินวันนี้ก็ ทั้งคอหมูย่างหมูสามชั้น ก็ต้องออกกำลังกายเยอะกันหน่อยนะครับ สวัสดีครับ